สวัสดีครับ พบกับเพจประเมินราคาปรึกษาสากิฟหรือ Valuer by Gift วันนี้ฮะมาต่อจากเมื่อกี้ที่ผมไปเข้าประมูลที่กรมบังคับคดี จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงคือเราทำเรื่องจากประเมินราคามาอันนี้แล้วก็ขายบ้านมือ2แล้วก็รวมถึงซื้อทรัพย์มา renovate แต่อันนี้เนี่ย เป็นครั้งแรกนะฮะเป็นครั้งแรกจริงที่มาจริงๆมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่ได้แต่เนี้ยรอบนี้สรุปว่าได้นะฮะเมื่อกี้วันที่5ตุลาเนี่ยวันนี้นะเป็นการ ได้ทรัพย์มาเก็บเข้าพอร์ตเรียบร้อย ก็คือ ในเซ็ตเมื่อกี้ผมดูเนี่ยเซ็ตยังแดงเลยแต่อันนี้เนี่ยไม่ดอยแน่นอน
คมกิจครับ คุณ
นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะว่าเวลาเรา
คมกิจธนาคารอาคารสงเคราะห์ครับเชิญเลยสั่งครับ
ซื้อแล้วเนี่ย
คุณคมกิจ
ขั้นตอนยังไงก็คืออันนี้เพลินเราวางเป็นเงินสด 150,000 วันหลังจากซื้อได้เนี่ยนะครับ
ไม่ค่ะมารับเงินสดแล้วเขาให้เตรียมหน้าบัญชีมาว่าให้โอนเข้าล่วง
แต่ว่า เราก็จะทำเป็นลักษณะการขอเลื่อนก่อนนะครับเพราะว่าเราไม่แน่ใจว่าเราจะทำทันหรือเปล่านะครับการเลื่อนเนี่ยก็คือมาเขียน ขอเลื่อนการโอนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ฮะเอกสาร ก็จะมี2แผ่น นะมี2แผ่นนะ มีแค่2แผ่น ก็เขียนนะเราจะได้แฟ้มมานะครับเขาจะให้แฟ้มมาด้วยนะให้แฟ้มมาเสร็จแล้วเราก็เอาแฟ้มเนี่ยเข้าไปรับข้างในนะครับอันนี้เป็นพวกเขาเรียกอะไรนะใบเสร็จนะอันนี้คือใบเสร็จที่เราวางเงินเขาก็เอาเงินออกมานะครับ ว่า ได้รับเขาวางเงินไปละ 150,000 นะไปที่เคาน์เตอร์ด้านหลัง นะครับคือกระบวนการตรงนี้เนี่ยเราก็จะ นับอย่างนี้ฮะก็คือ วันนี้วันที่5ตุลาใช่ไหมก็คือ15วัน15วันแล้วก็15วันแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยบวกไปอีก3เดือน15วันตรงกับวันที่20ตุลา20ตุลาบวกไป3เดือนก็คือแสดงว่าระยะเวลามันก็คือภายใน20มกรา ที่เราจะต้องทำการโอนให้เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็ มาให้ดูนะครับเรื่องการประมูลว่าเราเก็บได้เรียบร้อยแล้วแต่เดี๋ยวไว้บ้านนะว่าบ้านสภาพบ้านเป็นไงก่อน renovate หลัง renovate เดี๋ยวผมจะไปคอยอัปเดตให้ฟังนะฮะก็ ทางเรารับซื้อด้วยนะฮะรับซื้อบ้านด้วยนะรับซื้อบ้านมือ2รับ renovate นะหรือจะฝากขายก็ได้นะครับอันนี้เราทำอยู่แล้วนะครับก็เป็นการต่อยอดจากอาชีพประเมินราคาสนใจนะครับหรืออยากรู้เรื่องพวกนี้หรืออยากทำเป็นทีมงานเดียวกันนะฮะติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ